สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบริหารแบบทั่วร่างเลยค่ะ ได้ทั้งขาก้นหน้าท้องแขนในคลิปเดียวค่ะ เหมาะกับวันที่เราไม่มีเวลา แต่เราอยากออกกำลังกายแบบไวๆ แล้ว burn ไขมันแล้ว burn ได้แบบทั่วร่างกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นท่าที่คุณสามารถยืนทำได้หมดเลยค่ะ และชุดออกกำลังกายของเราในวันนี้นะคะ มาในธีมแบบเขียวๆนะคะ จาก ไอ จี All Sale Sportwear ค่ะ เห็นไหมคะว่า detail ของเขาเนี่ยสวยมากแล้วผ้าเนี่ยคือกระชับกับตัวนะคะ ไขมันไม่ปริ้นเลยค่ะ ใส่แล้วคือรู้สึกว่ามั่นใจแล้วทำให้เราออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง description เลยค่ะ สามารถกดแล้วก็ซื้อได้ที่ ไอ จี All Sale Sportwear ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายของวันนี้กันเลยค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ เปิดฉากด้วยท่า Sumo Squat นะคะ ท่านี้เราจะลงไปค่ะ แล้วก็ pause ตรงนี้นะคะ สามสิบ วินาที อาจจะรู้สึก burn นิดนึงนะคะ แต่เป็นท่าแรกเราทำให้ขาเราเมื่อยนิดนึงเนาะเราจะได้รู้สึกว่าคลิปนี้มันท้าทายนะคะ และด้วยความที่เราใช้เวลาน้อยเนี่ยอยากให้คนแบบใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะทำให้แบบที่สุดเลย ขั้นสุด burn ขั้นสุด ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีค่ะ สิบ วิแล้ว ค้างไว้ เข่าลั่น burn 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 โอเค โอ้โห ผ่านไปแล้วนะคะ ท่ายากของเราในวันนี้ ต่อไปค่ะ ท่า Good Morning นะคะ ลงไปเสร็จปุ๊บ ก็ขึ้นมาขมิบก้นเข้าหากันด้วย สวยงามค่ะ ท่านี้ก็ก้นขาหลัง เต็มๆนะคะ โอเค ก้นขาเสร็จแล้วนะคะ หันข้างเลยค่ะ เรามาดึงหลังกันบ้าง ย่อเข่าเล็กน้อยนะคะ จากนั้นดึงนะคะ ดึงไปเลยค่ะ กำมือก็ได้นะคะ ดึง ดึงแบบชิดกับตัวไปเลย จะได้โดนในส่วนของหลังนะคะ อย่าลืมบีบสะบักเข้าหากันค่ะ โอเค ดึงไว้นะคะ ฟึบดีมากค่ะ ค้างไว้นะ ลงไปด้านหน้า บีบสะบักเข้าหากัน ต่อไปนะคะ ไหนๆ เราก็อยู่ในท่านี้แล้ว มาทำดัมเบลฟลายกันนะคะ จะเป็นท่านี้ เราอาจจะไม่ได้ใช้ดัมเบลแบบจริงๆ แต่กำหมัดให้แน่นๆนะคะ ยังอยู่ในท่าเดิมค่ะ ท่านี้นะคะ นอกจากที่เราจะได้ไหล่แล้วเนี่ย ได้หลังด้วย ต่อไป เราจะ tricep kick นะคะท่านี้ เตะไปข้างหลังด้วยใช่ โอเคนะ ไปซ้ายก่อนเลยแล้วก็ขวา ฮึบ tricep kick นะคะพร้อมกับเตะไปด้านหลัง โอเคค่ะต่อไปเรามา curtsy lunge กันนะคะ curtsy ซ้ายขวา จากนั้นเราทำท่า squat ค่ะลงไป แบบนี้นะคะไปเลย ขวา squat ซ้าย ไปขวา squat ค่ะ สวย โอเคต่อไปนะคะ เอามือ ดึง อย่างนี้นะคะ โดยที่เท้าเราชิดกันแล้วก็ทำท่า narrow squat บีบสะบักไปด้านหลัง ดึงลง ดีมากค่ะ ลง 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 วันนี้ได้หลายส่วนเลยนะคะ โห สู้ๆ ต่อไป เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ต่อไปนะคะ lunge แล้วก็สลับขวาอย่างนี้นะคะซ้าย มาสลับขวา ใช่แล้วค่ะ วันนี้พยายามเน้นแบบกล้ามเนื้อใหญ่ๆนะคะ หลังขาเยอะเลย เราจะได้เบิร์นได้เยอะๆ โอเคต่อไปเราอยู่ท่านี้แล้วใช่ไหมอ้าขาให้กว้างขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะเพิ่ม เปิดไหล่ด้วย ยกมือขวา ซ้าย ขวา ท่ารองสุดท้ายนะคะ ต่อไปสุดท้ายแล้ว มือ จากนั้น twist ขึ้นมา ซ้ายขวาถือเป็นท่าคูลดาวน์ในตัวเลยนะคะท่านี้ไม่ยากค่ะ เย้ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้าง สิบนาทีได้อยู่เนาะ ได้อยู่นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราได้ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ